ทุกวันนี้ไฟฟ้าเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวันที่ช่วยสร้างความสุขและอำนวยความสะดวกสบายให้สังคมเมือง และไฟฟ้าเป็นปัจจัยพื้นฐานของความเจริญในทุกด้านทำให้ปริมาณความต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งในประเทศไทยและทั่วโลก การไฟฟ้านครหลวง ในฐานะหน่วยงานรับผิดชอบด้านระบบจำหน่ายไฟฟ้าในเขตกรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ ได้ริเริ่มจัดทำโครงการส่งเสริมการปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงานในอาคารขึ้นครั้งแรกในปี 2013 เพื่อมอบตราสัญลักษณ์ MEA Energy Saving Building ให้กับอาคารที่มีดัชนีการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถดำเนินมาตรการปรับปรุงการใช้พลังงานจนมีผลประหยัดเด่นชัด และรณรงค์สร้างจิตสำนึกภายในองค์กร ให้มีการบริหารจัดการพลังงานอย่างยั่งยืน เพื่อส่งเสริมความเป็นสุดยอดอาคารประหยัดพลังงานในระดับดีเลิศ ระดับดีเด่นพิเศษ และระดับดีเด่น โครงการส่งเสริมการปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงานในอาคาร ได้จัดประกวดอาคารต่อเนื่อง นับจากปี 2013 ถึง 2017 ตลอดโครงการ 5 ปีที่ผ่านมา มีอาคารได้รับตราสัญลักษณ์ MEA Energy Saving Building จำนวน 203 แห่ง MEA ได้สร้างต้นแบบอาคารในด้านการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ จนได้รับการยอมรับในระดับประเทศ ต่อยอดสู่ระดับสากล และในปีนี้ MEA ได้ก้าวเข้าสู่โครงการปีที่ 6 ภายใต้ชื่อโครงการ MEA Energy Awards เพื่อมอบตราสัญลักษณ์ให้กับอาคารที่ผ่านเกณฑ์ประเมินมาตรฐาน ทั้งในด้านการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และด้านคุณภาพอากาศได้มาตรฐาน เหมาะสมกับผู้ใช้งานในอาคาร โครงการ MEA Energy Awards ได้ปรับปรุงเกณฑ์การประเมินอาคาร ให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีในปัจจุบัน และให้ความสำคัญเรื่องมลพิษทางอากาศ ที่กำลังส่งผลเสียต่อสุขภาพคนไทยและทั่วโลก โดยใช้หลักเกณฑ์มาตรฐาน MEA Index ที่ได้พัฒนาขึ้นใหม่ เป็นตัวชี้วัดระดับการใช้พลังงานที่เหมาะสมในอาคารแต่ละประเภท และได้เพิ่มเกณฑ์ด้านคุณภาพอากาศภายในอาคาร ภายใต้แนวคิด การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และคุณภาพอากาศได้มาตรฐาน เปิดรับอาคารเข้าร่วมโครงการรวม 8 ประเภท ประกอบด้วยอาคาร โรงพยาบาล โรงแรม สำนักงาน โรงเรียน มหาวิทยาลัย ไฮเปอร์มาร์เก็ต ร้านค้าขนาดเล็ก ร้านสะดวกซื้อ ศูนย์การค้า ห้างสรรพสินค้า สำหรับโครงการปีที่ 6 ดำเนินการระหว่างปี 2021 ถึง 2022 มีอาคารเข้าร่วม 145 แห่ง โดยมีอาคารผ่านเกณฑ์มาตรฐาน MEA Energy Awards จำนวน 110 แห่ง มีอาคารดำเนินมาตรการปรับปรุงการใช้พลังงานจำนวน 50 แห่ง มีเงินลงทุนอาคารรวม 86.74 ล้านบาท ระยะเวลาคืนทุน 3.32 ปี ผลสำเร็จที่ได้รับจากโครงการ MEA Energy Awards ปีที่ 6 สามารถลดการใช้พลังงานไฟฟ้าลงมากกว่า 6.87 ล้านหน่วยต่อปี คิดเป็นเงินที่ประหยัดได้ 26.14 ล้านบาทต่อปี ช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลง 2,954 ตันต่อปี นอกจากนี้ MEA ได้ให้การสนับสนุนเงินลงทุน เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงานของอาคาร ในอัตราไม่เกิน20%ของเงินลงทุน แต่ละมาตรการ โดยในปีที่ 6 MEA ให้การสนับสนุนเป็นเงินทั้งสิ้น 10.67 ล้านบาท สำหรับอาคารที่ผ่านเกณฑ์จะได้รับโล่รางวัลแห่งความภาคภูมิ พร้อมการประดับตราสัญลักษณ์ MEA Energy Awards ติดตั้งประจำณอาคาร และได้รับสิทธิพิเศษในการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเป็นอาคารประหยัดพลังงานของการไฟฟ้านครหลวง ตลอดระยะเวลาดำเนินโครงการ MEA ได้มอบให้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เป็นที่ปรึกษาในการจัดทำค่าเกณฑ์ประเมินการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และคุณภาพอากาศได้มาตรฐาน เพื่อส่งเสริมรางวัลมาตรฐาน MEA Energy Awards ให้เป็นต้นแบบอาคารประหยัดพลังงานสู่สากลต่อไป การไฟฟ้านครหลวง สร้างสรรค์นวัตกรรมขับเคลื่อนระบบพลังงานอัจฉริยะ เพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร